นะครับขันบักเบงยักษ์ในงานของเรานะครับพรุ่งนี้นะครับ
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับขณะนี้บ่าวภูไทบ้านแวงยืนอยู่บริเวณหิมโขงเลยครับ หิมโขง
แข่งวันนี้นะครับประกาศผลวันพรุ่งนี้นะครับ
คือแก้งกระเบาครับ แก้งกระเบา
เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
อ่าเพื่อวานไงครับ น้ำท่วมหมดแล้วครับแนวของนี่
พร้อมมอบรางวัลนะครับแข่งวันนี้ตัดสินวันนี้แต่ประกาศผลพรุ่งนี้นะครับ
เป็นน้ำหมดเลยครับ มีได้หินแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ มารอบางนี้เห็น
รางวัลนะครับ
รูปปั้นพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ว่าจังหวัดมุกดาหารนี่เพิ่นได้จักเผ่านะ
หักจากโฆษกแล้วเหลือเจ็ดพันครับนาย
เอ่อ ที่มาของแปดเผ่าครับและพาไปเบิ่งครับพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่งแปดพันบาทนะครับ
ที่มาชนแปดเผ่าได้พี่น้อง
หักให้ประชาสัมพันธ์หนึ่งพันเหลือเจ็ดพันครับนายครับ
มาเบิ่งแปดเผ่าแล้ว
รองอันดับหนึ่งนะครับเจ็ดพันบาทนะครับ
ไปเบิ่งครับเพิ่นเอ็ดเพิ่นได้หุ่นปั้นไว้ครับ
ตรงเท้าก็น่าจะมา
แปดเผ่า
จ่ายค่าหมู
นี่
โอ้ทำทำเป็นกลุ่มครับนายถ้าตัดสินไม่ได้ทำเป็นกลุ่มนะครับเดี๋ยวจะ
อันนี้ เผ่าไทยกระเลิงพี่น้อง เคยเห็นบ่
เดี๋ยวจะโดนเพื่อนๆนะครับแนะนำนะครับ
เผ่าไทยกระเลิงนี่พี่น้อง
รองอันดับสองนะครับ หกพัน บาทนะครับแล้วก็รางวัลชมเชยอีก
ไทยกระเลิง
ห้าพันบาทนะครับ
อ่า เผ่าแรกครับนี่
ท่านใดที่มาวันนี้นะครับ
ไปเบิ่งต่อไปเผ่าต่อไปครับ
มีค่าน้ำมันกลับแน่นอนนะครับ
เผ่าต่อไปเดี๋ยวนี้
รางวัลที่หนึ่งแปดพันบาทนะครับ
เพิ่งกำลังจัดงานนี่พี่น้อง จัดงานอยู่
พอต่อมาซื้อหมูหันได้ไหมเนี่ยแปดพัน
มาเบิ่งเผ่านี้ครับนี่ เผ่าสูครับ
ตกลงกันก่อนนะครับ
เผ่ากระสู
ไม่เป็นไรครับเอาไป
เผ่ากระสู้เมื่อนี้
บริหารนะครับในแต่ละกลุ่มนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมนะครับ
ส่งเผ่ากระสูครับการแต่งตัวครับพี่น้อง
ในการ แข่งขันขันบักเบงนะครับ
อันนี้คือเผ่ากระสู
มีตำบลโป่งขามนะครับนำโดยท่าน
อันนี้เป็นเผ่าเผ่าที่สองครับพี่น้อง
กำนันชัยบัญชาว่องไวนะครับตำบลบ้านใหญ่ก็กำนันพัสวัฒน์เมืองโคตรนะครับตำบลชะโนดก็นางชุติการใจชั่วนะครับ
เข้าไปเบื้องต่อไปครับ เผ่าต่อไปครับ เผ่าที่สาม เบิ่งพี่น้องว่า
กำนัน บางไทรน้อยนะครับกำนันบุญจันทร์สุวรรณชัยลบนะครับ
แต่งตัวคือดีครับ อันนี้
วันนี้ก็มาร่วมนะครับแต่ได้กลับไปก่อนนะครับเพื่อเตรียมงานนะครับ
แต่งตัว ครับ
พอดีมี
เมืองนี่
งานศพนะครับอยู่ที่
เผ่าคาครับไทยคา
พื้นที่นะครับตำบลบางไทรน้อยนะครับท่านก็ได้ขอกลับไปก่อนนะครับ
ไทยคานะครับ
ตำบลตรงหมูนะครับกำนันประสิทธิ์สุภาโคตรนะครับวันนี้ก็มาร่วมเช่นกันนะครับ
พูดเผ่าคา
เรามี
ครับ
ทุกตำบลนะครับในเขตอำเภอว่านใหญ่ของเรานะครับ
นี่เป็นเป็นเผ่าเผ่าที่สามแล้วครับนี่
ใกล้เวลาเข้ามาแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเวลาตื่นเต้นและทรงเกียรตินะครับ
ครับต่อไปก็คงจะเผ่าต่อไปครับเผ่าที่สามแล้ว
ในการตัดสินขันบักเบงยักษ์นะครับ
ครับอันนี้เผ่าที่สี่ครับพี่น้อง ไทยยอครับนี่ ไทยยอ เป็นเผ่าที่สี่ครับพี่น้อง
ตอนเย็นนะครับจะมีการแสดงนะครับดนตรีนะครับ
เผ่าที่สี่
เบาๆนะครับในการ
ไทยยอ การแต่งตัวก็
ในงานนี้นะครับมีการแสดงดนตรีด้วยนะครับ
ได้
ท่านใดที่
ผ้าขาวม้า นะครับ มัดเอวได้ผมยัง
ว่างเว้นนะครับจากภารกิจงานนะครับ
ต่อไปครับ เผ่าที่ห้าครับ
ก็มาได้นะครับมาเยี่ยมมาชมนะครับ
เบิ่งครับ
มีเครื่องเล่นนะครับ
นี่เผ่าผู้ไทยเลย
อยู่ข้างบนนะครับมีนะครับ
เผ่า เบ้าผู้ไทยเลยครับพี่น้อง
น้องๆหนูๆนะครับ
นี่เผ่าผู้ไทยครับ อะไร เป็นเผ่าผู้ไทยครับ
วันนี้มีสินค้าโอท็อปนะครับมาจำหน่ายด้วยนะครับ
เผ่าผู้ไทย
คุณแม่เกสรผ้าไทยนะครับ กำนัน
บ่าวผู้ไทยบ่าว
อดีตกำนันตำบลหมูนะครับ
สาวผู้ไทย บ่าวผู้ไทยเป็นแม่งเป็นเผ่าผู้ไทยคือเดียวเลยพี่น้อง
แล้วก็มีแม่หนิงโซฟา
เป็นเผ่าที่ห้าครับ ที่หกบาทนี้ครับ
สุจิตราผ้าไทยนะครับของเรานะครับวันนี้งานโอท็อปนะครับ
เผ่าที่หก
แต่ยังมีร้านค้านะครับน้ำดื่มน้ำชากาแฟนะครับ
ไอ้ไทยอีสานครับ
ลูกชิ้นนะครับ
ไทยอีสาน
ลูกชิ้นทอดนะครับ อยู่ติดแม่น้ำโขงนะครับจะมีร้านจำหน่ายอาหารนะครับ
นี่นี่เป็นพุทธอัน
ไม่ว่าจะเป็นทางที่เหนือที่ใต้นะครับอยู่ที่นี่เราก็มีนะครับ
ไทยอีสานครับ เป็นเผ่าที่หกครับนี่ ครับไปเบิ่งเผ่าที่เจ็ดครับต่อไปครับ
อีกสักครู่นะครับหมูจะออกนะครับหมูจะออกแล้วนะครับ ท่านนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวนะครับก็สามารถรอนะครับรอชิมได้เลยนะครับ
เผ่าที่เจ็ดครับพี่น้อง ชาวไทยกุลาครับ เผ่ากุลา
ช่วงนี้ก็มาดูการประกอบขันหมากเบงนะครับขันหมากเบงยักษ์ไปก่อนนะครับ
นี่ ผู้ไทยกุลาพี่น้องไทยกุลา เป็นเผ่ากุลาครับ ครับเป็นเผ่าที่เจ็ดครับเผ่าที่แปดครับอันนี้ น้อง อันนี้ เผ่าที่แปดครับสุดท้ายครับ ไทยแทรกครับ ไทยแทรกนี่
จุดเช็คอินของเรานะครับ
ผมมีทั้งคุ้นไปเลยนะครับจึงอยู่บ้านทางเลยครับ
ร้านมีร้านอะไรบ้างเอ่ย
ไทยแทรก
มีชื่อไหม
นี่
ร้านเยกุ้นหรือเยสั้นเนี่ย
ไทยแทรกพี่น้อง
ร้านเยกุ้นสตรอเบอรี่คืออะไรเนี่ย
ครับเพิ่นเอ็น
มีชื่อร้านไหมครับ
หุ่นปั้นไว้ครับ
เราอยู่อยู่กันจนดึกนะครับ
เกี่ยวกับ เผ่าต่างๆของจังหวัดมุกดาหารครับ
น้องมะลินะครับ
ทั้งหมด แปดเผ่าครับแปดเผ่า
ขอบคุณนะครับที่มาช่วยงานนะครับ
อย่างที่ผมได้ภาพเบื้องนะครับพี่น้อง
เราไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับนอกจากประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
ก็ถือเจอกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจื่อไว้เด้อครับ จังหวัดมุกดาหารได้
ก็ไม่มีอะไรจะให้ไม่ให้ดีกว่า
เผ่าจะเผ่ากับแปดเผ่าเด้อชนแปดเผ่า มุกดาหารครับ ครับคลิปนี้เอาแค่นี้ครับ
อันนี้อะไรนี่ ไส้กรอกอีสานนะครับ มาเรื่องให้หิวแต่ตอนนี้